ก็ The Viral Hits Award นะคะ
Viral Hit Award ค่ะ
ก็ดีใจกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีค่ะ ตรงตามธีมเป๊ะม่วงเหลือง
เออ
ค่ะ
ชุดคุณรีวิวหน่อยสิรีวิวหน่อย
รีวิวชุดนะคะ ก็ inspire มาจากความอยากนอน หนูชอบนอน หนูชอบอยู่บนเตียง ชอบผ้าห่ม แล้วก็เลยเอาผ้าห่มมาทำชุดค่ะ
อ๋อ
เป็นธีมม่วงเหลืองค่ะ
คือไม่มีอะไรเลยมาจากนอนชุดนอนเลย
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ inspire มาจากชุดนอนค่ะ
เอออ่ะกับรางวัลนี้เราลุ้นใครอะไรเป็นพิเศษหรือเรามีเข้าชิงอะไรยังไงไหม
จริงๆจริงๆในโซเชียลมีเดียหนูติดตามอยู่หลายคนค่ะ
เออ
แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านที่หนูติดตามแล้วก็เข้าชิงด้วย แล้วก็วันนี้ก็ได้เจอเป็นครั้งแรกด้วย ดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอทุกคน หนูขอถ่ายรูปครบทุกคนแล้วค่ะ
แต่ตัวเราอ่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้เข้าชิง แต่ว่าปีหน้าหนูอาจจะได้เข้าชิงก็ได้นะคะ
อ่ะขออนุญาตถามล่าสุดเหตุการณ์แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
เราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงวันเดอร์เฟรม
ก็ประสบการณ์แผ่นดินไหวครั้งแรกของหนู หนูอยู่ที่สนามบินเชียงรายค่ะ
โอ้โห
เข้าห้องน้ำอยู่ แล้วก็เหมือนแผ่นดินไหว เหมือนจำได้ว่าจะมีหลายครั้งค่ะ แต่ครั้งแรกหนูนึกว่าเหมือนแบบอารมณ์10 ล้อผ่านบ้านนะคะ หนูก็แบบว่านึกว่าเครื่องบินบินผ่าน
เออ
เพราะว่าเราเพิ่งลงเครื่องมาอยู่ในห้องน้ำเครื่องบินบินผ่าน สั่นไหวเล็กน้อย รอบที่สองหนูก็รู้สึกว่าหรือว่าเราบ้านหมุน รอบที่สามหนูว่าไม่ใช่ละ แต่หนูก็ยังไม่ลุกออกมาจากโถตรงนั้นที่หนูนั่งอยู่ หนูกด search ก่อนแล้วก็ถาม Chat GPT ว่าแผ่นดินไหวที่ไหน เพราะหนูว่ามันต้องแผ่นดินไหว Chat GPT ก็ตอบหนูมาประมาณว่าเป็นตัวเลขเนาะริกเตอร์อะไรเงี้ย หนูก็อ่านไม่เป็น หนูก็เลยวิ่งออกมาจากห้องน้ำค่ะ
แล้วยังไงพอเราเห็นว่าเออเชียงรายมันน่าจะได้รับแบบหนักเนาะวันเดอร์เฟรมเรายังไงบ้าง
ก็หนักค่ะ เป็นเหมือน
มันเหมือนมันติดกันเลยอ่ะ
ตกใจมากนะคะ เหมือนพอหนูเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วเป็นเสียงประกาศประมาณว่าอพยพผู้โดยสารในอาคาร เพราะว่าแล้วก็วิ่งออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก รู้สึกว่าเราอาจจะต้องปรับปรุงเรื่องสัญชาตญาณในการ
ครับ
ความเร็วต่อสิ่งเรามากกว่านี้ต่อเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
อันนี้ที่ไทยแน่นอนแหละเราวันเดอร์เฟรมครั้งแรกแต่เวลาไปต่างประเทศเราเคยเจอไหม หรือว่าเรา
นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดแผ่นดินไหวในชีวิตเลยค่ะ
เพิ่งเคยเจอเลย
เป็นภัยธรรมชาติครั้งแรกเลย ก็เลยแบบตื่นเต้นตกใจไปหมดเลยค่ะ
อย่างแบบว่ามาตรการเลยเขาบอกแบบของไทยอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้แจ้งเตือนเรามองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
หนูรู้สึกสิ่งที่ขาดสำหรับ เอาตัวหนูละกันเนาะ สิ่งที่ขาดคือ educate ในการดูแลตัวเองว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นน่ะจะต้องทำอะไร จะต้องเช็คข้อมูลที่ไหน แล้วก็จะต้องระวังยังไง สิ่งที่สองก็คือข้อความแจ้งเตือนที่หนูจำได้ว่าที่เชียงรายเนี่ยแผ่นดินไหวตอนประมาณบ่ายโมง25ประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ประมาณนั้น
ข้อความมาตอน สี่ทุ่มครึ่ง
อืม
ก็คือก็อาจจะช้าไปมากค่ะ
อย่างกับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับผลกระทบรับแรงสั่นได้เลยเรามีเพื่อนหรืออะไรที่อยู่แล้วเขามีผลกระทบอะไรอย่างนี้ไหม
หนูมีเพื่อนเสียชีวิต
อ๋อ
หนูเพื่อนเสียชีวิตวันที่แผ่นดินไหวพอดีค่ะ ก็เป็นอุบัติเหตุแล้วก็เหมือน ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นแหละ แต่ว่าก็รู้สึกเสียใจค่ะ
ขออนุญาตถามสมมติมันเกิดจากอะไรยังไงครับ
ของเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ถ้าพอตอบได้
เล่าได้ประมาณว่าเหมือนแผ่นดินไหวแล้ว panic แล้วก็ตกบันไดหัวฟาดพื้น
โอเค
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเพื่อนอายุประมาณ28
ครับ
ก็เด็กมากๆค่ะ
คือตอนนี้หลายคนอาจจะเกิดการ panic อะไรนู่นนี่นั่นเราอยากจะแบบ บอกหรืออะไรอย่างนี้ไหมว่าเออมันผ่านไปแล้วหรือว่าให้ระมัดระวังอะไรอย่างนี้ไหมเออเฟรมมันอาจจะเกิดขึ้นอีกเนาะ
ใช่ หนูรู้สึกว่าความระมัดระวังมันเป็นหน้าที่ที่ทุกคนอาจจะต้องแบบ มันพูดยากมากเลยอะเมื่อมันไม่ได้มีใครเตือนเราว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่หนูว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเฝ้าระวัง แล้วก็คอยดูว่าแบบ
อย่างค่ะ
แบบอ่านข่าวแล้วก็ตามให้ทันเท่านั้นเลยสิ่งที่ทำได้ตอนนี้จริง ๆ ค่ะ ซึ่งหนูก็เสียใจแล้วเสียเพื่อนไปหนึ่งคน
อ่า ก็เดี๋ยวผลงานเราจะมีอะไรได้เห็นกันไหมหรือถ้าลดเลย
ผลงานตอนนี้นะคะ
เพลงหรืออะไร
ลดน้ำหนักค่ะ
อ๋อนี่คือผลงาน
ตามดูหนูลดน้ำหนักได้ในโซเชียลเลยค่ะ หนูลดไปทั้งหมด3 ขีดแล้วค่ะ
ครับโอ้โหเยอะนี่คือว่า3 กิโล
เป้า3 เดือนนี้นะคะ จะลด10 กิโลภายใน3 เดือน
เออ
ตอนนี้ลงไปแล้ว3 ขีดค่ะทุกคนว้ายหนูขอโทษ หนูขอโทษ
ไปนอกเลยค่ะ
หลายรอบ ขอโทษแทนชุดด้วยค่ะ
ได้ครับ
ขอโทษค่ะ
นี่แหละของคนนี้เลยด้วยเนี่ยที่ลง
หนูขอโทษ
ของพี่ด้วย
ขอโทษอย่ามาเก็บตังค์หนูนะ
พี่
อุ้ยกลับมาค่ะกลับมา
แล้วเรามีเป้าหรือแรงบันดาลใจอ่ะที่จะลดน้ำหนักไหมเอาตอนนี้มันได้3อะไรขีด3 ขีด
มีแรงจริงๆเป้าหมายคือหนูมีแรงบันดาลใจจะลดน้ำหนัก10
เป้าหมายของเรา
กิโลมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ปีที่แล้วมันกลับกันเป็นขึ้น10 กิโล แทนปีนี้หนูก็เลยตั้งใจว่าหนูจะลด10 กิโลภายใน3 เดือนให้ได้ค่ะก็ตอนนี้ออกกำลังกายทุกวันแล้วก็โดดเชือกวันละ500แล้วก็วิ่งวันละ45 นาทีค่ะ
เออ
แล้วก็คุมอาหารด้วยค่ะ มันต้องมาค่ะปีนี้หนูจะลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายค่ะ
จริงจังตั้งใจเลย
จริงจังเพราะว่าความสัมพันธ์ของหนูกับการลดน้ำหนักคือหนูเกิดมาเพื่อต้องลดน้ำหนักลดน้ำหนักมาทั้งชีวิตเลยแล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่วันเดอร์เฟรมลดน้ำหนักค่ะ
เออมันยากอะไรสุดสำหรับการลดน้ำหนักของเฟรมการคุมอาหารหรือการอะไร
มันยากที่สุดเรื่องการกินค่ะแล้วก็เรื่องวินัยเพราะว่าหนูเป็นคนชอบกินเราอยู่ประเทศไทยเป็นประเทศที่อาหารอร่อยมากๆค่ะเราสามารถซื้ออาหารกินได้24 ชั่วโมงเลยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่สุดคือการกินค่ะ
ต่อไปวันเดอร์เฟรมก็จะไม่ทานกินอาหารแล้ว
ก็กินบ้าง
กินน้อย
กินบ้างแต่ก็เลือกทาน
เอออ่ะขอให้สำเร็จเนาะลดเนาะ
ค่ะที่ติดตามแล้วหนูจะเลื่อนอีกแล้วนะหนูเป็นขาไม้แล้ว ที่ติดตามนะเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะหนูจะลดน้ำหนัก10
จ้า
กิโลภายใน3 เดือน
เลิศโอเคเป็นกำลังใจ